สวัสดีครับคุณมน
สวัสดีจ้า
เจ้าสิเฮ็ดหยังสู่ผัวกับหลานกินคลิปนี้
เอา เจ้าว่าเจ้าอยากกินไก่ใต้น้ำ
เฮ้ย มันนี่เฮ็ดไก่ใต้น้ำ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนการเฮ็ดหยังครับ
ล่นขน
ล่นขนก่อนพี่น้องเอ้ย
ขนอ่อนก่อนพี่น้องจ้า
อ๋อ
สิทำไก่ใต้น้ำให้กินเด้อ ถ้าเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย เมนูเขาก็ไปเบิ่งมาหลายๆช่อง
<laughs>
เบิ่งมาหลายๆช่องทาง
ครับ
ลองเบิ่งเด้อ ไก่ใต้น้ำเขาต้องใส่หม้อนึ่ง
แต่ว่าเฮานี่ต้องล่นขนล่นปีกอิหยังให้มันนั่นก่อน
เขาต้องมาตำเครื่องเทศบัดนี้พี่น้องค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งเว้ย
จะแซ่บบ่ ไก่ก็อ้วน
ๆ แม่น
ล่นขนมันเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ฟักเป็นตอนกัน ใส่หม้อนึ่งเลยเด้อ
เขาเพื่อเจ้าใส่ลงไปจังซี่เลยติแม่
แม่น ใส่หม้อนึ่งนั่นแหละ หม้อนึ่งก็คัดแล้วล่ะ หักสีนั่นซื่อๆดอกพี่น้อง
มันสีนี่แล้ว ว่าเขาดังใส่ฟืน ข้าวเดียวมันกันนะ ปีกก็แซ่บ ปีกมัน ได้ตัวหนึ่งก็ได้หลายเติบนะ
ไก่บ้านนะพี่น้อง
นี่นะเนื้อส่วนที่แซ่บที่สุดแม่นบ่แม่
ใช่
ขาตุ๋ยมันเนี่ยพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกบ เป็นไก่ เป็นนก
ไก่ตัวนี้บ่หยาบเด้อ ไก่แม่สาว
วัตถุดิบมัน
อ่ะ บัดนี้โขลกเครื่องเทศพี่น้อง
เครื่องเทศก็มีกระเทียม หัวข่า หัวฉิงไคร้ พริกพี่น้อง วันนี้น้องมนต์ตั้งใจทำขนาดพี่น้องเลย อยากให้หลานกินไก่ใต้น้ำฝีมือเพิ่นเองพี่น้อง หลานเคยกินแต่ฝีมือพ่อ มื้อนี้มากินฝีมือแม่ครัวมนต์มัน
ใส่เกลือ เครื่องเทศที่เราโขลก รสดี ผงนัว สูตรข่อยสิใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำปลาแดกมันจักหน่อยพี่น้อง
แม่น ถ้าบ่ใส่ก็บ่ได้ดอก คนมักปลาแดก ใส่จักหน้อยพอ ใส่น้ำปลา ปรุงไปทีเดียวเลย ใส่อีกจักหน่อย อย่ามันจาง คลุกเคล้าให้เข้ากัน
หอมมันจึงไข่นี่แหละ
สูตรไผสูตรมันเด้อ ถ้าบ่ถืกสูตรก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไก่ใต้น้ำข่อย
ไฟอากาศดีอย่างนั้นพี่น้องเอ้ย
ข้างหม้อเด้อพี่น้อง นี่ เฮาก็ถ้าเติมน้ำเอาอยู่นี่ บ่ต้องให้อายมันออก ต้องหาผ้ามาห่มก่อน เป็นไปได้บ่ให้อายมันออกแหม เติมประมาณสักสองน้ำก็สุกพี่น้อง
มั่นใจได้จังใดครับว่ามันสิบ่ไหม้อยู่ในหม้อ
บ่ไหม้ เพราะมันมีน้ำทั้งเทิง
อ๋อ
ถ้าเบิ่งเลย
โอเคครับ ลิลลี่
สวัสดีจ้า
เว้ย พี่น้องหลานก่อย
นี่บ่ให้อายมันออก
อันนี้คือ
เติมน้ำอีก แบบมันแห้ง
ไก่ใต้น้ำสูตรสาวมนพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง วันนี้เฮามีแต่รอว่าให้มันสุกแล้วพี่น้องบัดนี้ พวนทางเพิ่นก็อยากเล่นน้ำมาหน้าก็ได้ มาละ ต้องมนว่าเป็นชั่วโมงคือกันพี่น้องเอ้ย ค่อยเติมน้ำสองสามเทื่อพุ่นละว่าซั่นว่า
สุกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อ บาดนี้เด้อ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีอย่างเป็นทางการ <laughs> ทางกลางเลยพี่น้อง เพราะว่าคนนั่งทางกลาง
สวัสดีครับ
มา มา บัดนี้กินนำกันจ้า
เอา เดี๋ยว พี่น้องครับ ก่อนที่กินกับพ่อเพชรสิอธิบายชี้แจงบอกยังให้ฟังจักหน่อยก่อนเลยพี่น้อง
เรื่องอะไร
เรื่องอัน มีคอมเมนต์พิมพ์มาถามบ่าวเพชรกับในช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮานี่แหละว่า เรื่องสมเด็จย่ามื้อนี้นะครับผม ที่เฮาไปถ่ายบ้านป้าของน้องม่อนเนาะ
จ้ะ
คือเป็นการเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อ น้องลิลลี่นะ เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นน้องเพิ่นก็เติบโตอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพิ่นเลยถามบ่าวเพชรว่า เพิ่นเข้าใจว่าเป็นงานลุงหง คือจัดใหญ่แท้เพิ่นถามบ่าวเพชร บ่าวเพชรก็เลยว่ามันบ่แม่นเด้อลูก แต่ว่าบ่าวเพชรก็บ่อยากเว้าเรื่องเพิ่นออกสื่อ บ่าวเพชรก็เลยบ่เว้าบ่ตอบหั้นนะ พอดีป้าเพิ่นเลยตอบว่าเป็นงานของ
สมเด็จย่า
สมเด็จย่า บ่าวเพชรก็เลยอยากหัวหลาน เรื่องที่อยากหัวนี่บ่ได้อยากหัวงานของ
เข้าใจคนละเรื่อง
แม่น เข้าใจผิดเด้อพี่น้อง พี่น้องเข้าใจผิดคนละเรื่อง ที่บ่าวเพชรหัวเราะนั่นคือว่าน้องลิลลี่แล้วเข้าใจว่างานเป็นงานของลุงหงคือจัดใหญ่แท้ แล้วน้าก็เลยหัวขวัญหลานพี่น้อง บ่ได้หัวขวัญเรื่องงานของสมเด็จย่าเพิ่นเด้อพี่น้อง อยู่เหนือหัวเฮา เฮาบ่เอามาเว้าเล่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหมิ่นประมาทพี่น้อง เพราะว่าคนไทยทุกคนเกิดมาก็ล้วนแต่รู้จักทุกคน เพราะว่าเฮาได้เรียนหนังสืออยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็รู้จักอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนหลานถามบ่าวเพชรบ่อยากบอกในคลิปก็เลยเงียบไป
ที่น้องคิงหัวเราะคือเข้าใจคนละเรื่องกันเลย ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ตอนบ่าวเพชรเงียบ ตอนหลานถามนะ เพราะว่าบ่อยากเว้าออกสื่อ บ่อยากเว้าเรื่องนั่นแหละ เว้าง่ายๆ ก็เลยเงียบไป แล้วป้าแล้วเลยบอกว่าเป็นงานของสมเด็จย่า ก็เลยได้เว้ากัน แล้วน้าเพชรก็เลยหัวขวัญหลาน หลานไปคิดว่า ว่างานลุงหงคือจัดใหญ่แท้ ว่าซั่นเพิ่นถามนะ
เขาถามได้
นั่นล่ะพี่น้องเข้าใจผิดเด้อ พี่น้อง มากินข้าววันนี้ครับ มาพี่น้อง เกิดมาเป็นคนไทยก็รู้จักหมดแหละพี่น้อง ทุกคนต้องได้เรียนแล้ว เอามากินพี่น้องมานะ
เปิดคนลาวเขาก็ยังรู้จัก
ยอด ไก่ใต้น้ำ
เปื่อยค่ะ
เปื่อยครับ
แซ่บแซ่บพี่น้อง ตับมัน
ข้าวกะฮ้อนอัน กับข้าวกะฮ้อนพี่น้อง โอ้ย
มันเป็นทางผ่าน เขาไปเที่ยวก็เลยแวะหาป้า
เขาไปเที่ยววัดสองคอน
เป็นทางผ่านก็เลยแวะ แวะกะทันหันเนาะ
วัดสองคอนก็ใหญ่นะ กำแพง
ใหญ่เลยอะ
เปื่อยค่ะเลย
แม่น ที่หัวเราะนั่นก็หัวเราะหลานพี่น้อง เพิ่นคิดว่างานลุงหงเพิ่น ครับ
เฮ็ดหยังก็ผิดเนาะซุมเจ้า อยู่ซื่อๆ เด้อบัดนี้
ว่ามันเข้าใจผิด
อยู่ซื่อๆ คือแขวทั้งเทิงเด้อ
ต้องเว้าให้พี่น้องฟัง พี่น้องเข้าใจผิด เฮาบ่ได้มีเจตนาที่เป็นหัว คันบ่เว้าให้พี่น้องฟัง พี่น้องเข้าใจผิดอีหลีเด้ ไก่ใต้น้ำฝีมือแม่ครัวมล
แซ่บขนาด
สุดยอด
เป็นไตมัน เฮ็ดแต่เว็นจนค่ำจนมืด โพด เมนูนี่ก็ได้เนาะ แซ่บบ่คิง
แซ่บ
ด่ามัน เอานี่รีบจับนี่ จับ
ใจ
เออ มีไตกันมาม่วน เขาของฮ้อนพี่น้อง แนวกินกับฮ้อน เฮ้ย เข้ากันขนาด บรรยากาศกับฮ้อน
ยุงก็หลายเลยมัน ถ้าอยู่ไทยนะ เอิ้นว่า ขอบคุณจ้า เออ ขอบใจนี่รุ่นเดียวคราวเดียว ถ้าอยู่ประเทศไทยนะ
แม่น ลืมบอกหลาน
ถ้าเว้ากับผู้ใหญ่ขอบคุณจ้า ค่ะ ขอบใจนะคือหมู่รุ่นเดียวกันกับเจ้า คือเอิ้นคำว่าสาวมน ก็คือเป็นของภาษาบ้านเฮาลาวๆ สาวมนบ่าวเพชรนี่ คือว่าในนามเป็นน้าสาวน้าบ่าวอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่ามีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่าอยู่ น้องมนหัดให้อันนางคิงอันเอิ้นน้ามนน้าเพชร จริงๆ แล้วก็เป็นน้าสาวแหละค่ะ ถูกต้องแล้ว แต่ว่าเฮาเป็นภาษาบ้านเฮา ถ้ามาฟังเบิ่งแบบมันคือจังแบบหมู่รุ่นเดียวกันหั้นนะ เอิ้นสาวมนบ่าวเพชรอีหยังทำนองนี้หั้นนะ แบบว่าภาษาบ้าน
ต้องเอิ้นตามเฮามาอยู่บ้านเพิ่น
ภาษาไทยกับภาษาลาวมันแบบว่าจังใดล่ะ มันสิบ่คือกัน มันสิเข้าใจก็คนละอย่างพี่น้องค่ะ จริงๆ แล้วเอิ้นสาวมนบ่าวเพชรนะก็ในนามเป็นน้าแหละ บ้านเฮานะ คนลาวบ้านเฮาค่ะ แบบนั้นแหละพี่น้อง
โอ้ย แย่น้องมนครับ
ฮ้อนเด้อ ขอฮ้อน
ฮ้อนแล้ว
ถ้าอยู่ไทยเอิ้นน้าเพชร น้ามน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็คนลาวเนาะ บ่ถือ มันก็แล้วแต่ผู้ถือพี่น้อง คือแม่เฒ่ามอนน่ะค่ะ อันนี้ก็ต้องเอิ้นแม่เฒ่ามอน ถ้าบ้านอยู่เมืองไทยนี่เอิ้นยาย กับทางถ้าว่าเอิ้นยาย เฮาเอิ้นยาย ยายมอน ก็ฟังเป็นบ่ม่วน ก็คือว่าแบบมันก็บ่ถืกสโลกของบ้านเฮาบัดนี้ ทางลาวเฮา เออ แต่เป็นหยังคือเอิ้นยายหมอน ยายหมอน อันที่จริงแล้ว ยายแหละ เพราะเจ้าเป็นแม่ หลานก็ต้องเอิ้นยายคือมานาเนี่ย บ้านลาวเพิ่นอยากให้เอิ้นแม่เฒ่าหมอน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแม่เฒ่าบัดนี้ เป็นอันเดียวกันพี่น้อง
เอิ้นคนละแบบ
เอิ้นคนละแบบ จริงๆ แล้วถ้าอยู่ประเทศไทยเขาก็เอิ้นยาย ก็ถูกต้องแล้ว มันก็บ่ได้ผิดเพี้ยน เข้าใจก็คนละแนว
ปั้นนั่นใส่
แต่ถ้าอยู่ลาวเขาต้องเอิ้นแม่เฒ่ามอน แม่เฒ่ามอนแบบนี้นะพี่น้อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เอิ้นคือนางลิลลี่นี่ เอิ้นก็ต้องเอิ้นพ่อเฒ่าหง ผู้ไปเฮือนเพิ่นมื้อนี้หั่น แต่กี้ข้อยก็อยู่หั่นแหละ แต่น้อยๆ อยู่เป็นปีพุ่นจ้ะ อยู่กับนางอ้น
เบ็ดจังหวะ
กินข้าวบ่เกียมพัดลมเลย
มันยังแซ่บ ได้บรรยากาศ
ลงมาแล้ว
มาแล้ว บ่ให้เว้า
บางเทื่อแต่ละประเทศแต่ละภาษา เข้าใจคนละเรื่องกันกับเป็นอันผิดกันได้เด้อพี่น้อง จริงๆ แล้วความหมายมันก็อันเดียวกัน
คือมื้อนี้แหละ หัวขวัญคนละเรื่อง
แม่น
แต่ว่ามันอยู่ในคลิปเดียวกัน มันเป็นช่วงรอยต่อที่เว้ากันพอดี นะ เพิ่นก็เข้าใจผิดไปเลย คิดว่าเฮาหัวขวัญนั่น อันนี้ต้องเว้าให้พี่น้องฟัง บ่เว้าบ่ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นแนวสิเว้าเล่น แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันบ่แม่นแนวเว้าเล่นเด้ เฮาต้องบอกพี่น้องว่าเฮาบ่มีเจตนา คนที่เพิ่นหนำใจเฮาอยู่แล้ว เพิ่นก็ยิ่งสิใส่ร้ายเฮาเพิ่มทวีคูณ
ใส่ร้ายก็ซ่าง เฮาบ่ได้เป็นคือมันดอก
แม่น
เฮาบริสุทธิ์ใจ
อันนี้มันบ่แม่น เฮาก็ต้องมาบอกให้พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องเพิ่นสิเข้าใจผิดเฮา คันบ่เว้าก็บ่ได้พี่น้อง เฮาบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว นั่นเป็นคลิปเดียวกัน ช่วงรอยต่อที่คุยกัน หลานถามน้าว่า งานลุงหงคือจัดใหญ่แท้ บ่แม่น บ่าวเพชรก็เลยหัวขวนหลาน อิ่มบัด ป๊าด มากินซอยแหน่พี่น้อง
แซ่บ
ไป ครับ ใส่ก็ผิด มันฮ้อนพี่น้อง เอาหลังไมค์กัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณใครไลค์แชร์ สวัสดีครับ
ดีจ้า พี่น้องค่ะ